สวัสดีครับวันนี้มาพบลุงอ้วนอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาแชร์ hotspot จากจอ Android เขาทำกันยังไง ในกรณีที่จอ Android เนี่ยเขาใส่ซิมได้ เขาใส่ซิมเน็ตได้ แล้วก็เราต้องการแชร์สัญญาณจากจอ Android ตัวนี้ออกมาใช้ข้างนอก เราจะทำยังไง เปิดยังไง ชื่อ Wi-Fi เขาชื่ออะไรนะเดี๋ยววันนี้ลุงอ้วนจะพาทำ นะเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูชัดๆ อย่างจอ Android ตัวนี้เขาใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยลุงอ้วนใส่เข้าไปเรียบร้อยเห็นไหมเขาจะมีสัญญาณ 4G ขึ้น สัญญาณเหมือนในโทรศัพท์แหละ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดเหมือนกัน ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีสัญญาณเน็ตในตัวแล้ว นะเขาใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อย เราต้องการที่จะแชร์ hotspot ออกมาข้างนอกเนี่ย เราจะดูตรงไหนเราจะทำยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาดูวันนี้ <laughs> นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จอ Android รุ่นนี้นะลุงอ้วนให้ดู เนี่ย ที่มันเป็น เป็นรุ่นที่ใส่ซิมได้การใช้งานก็จะคล้ายๆกันหมด มันมีวิธีเปิดสัญญาณ hotspot นะให้เราเข้าตรงตั้งค่าตรงนี้ นะให้เราเข้ามาตรงนี้ เครือข่ายมือถือ เข้าไปตรงนี้ ทีนี้ เขาจะเห็นตรงนี้ ถ้ายังไม่เคยใช้เลยเนี่ย เปิดใช้งาน hotspot เนี่ยเขาจะปิดเอาไว้ เห็นไหม ให้เราเปิดสัญญาณ hotspot ซะ เห็นไหมเนี่ย เปิด พอเปิดสัญญาณ hotspot ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ไอสัญญาณกระจาย Wi-Fi ตรงนี้วงกลมเนี่ยเห็นไหมมันจะแสดงขึ้นตรงนี้ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเปิดสัญญาณ hotspot แล้ว ลองปิดดู เห็นไหม ไอตัววงกลมนั้นจะหายไป เนี่ย กระจายสัญญาณ Wi-Fi เห็นไหมขึ้นมาแล้ว ชื่อ hotspot ชื่ออะไร เห็นไหมเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ ชื่อ hotspot ตรงนี้เราติ๊กเข้าไปตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันซะ ตอนนี้มันชื่อ Android AP 8839 นะ รหัสผ่านเราก็ตั้งได้นะ รหัสผ่านเนี่ยจะตั้งอะไรก็ได้อย่าให้ต่ำกว่า8ตัว นะรหัสผ่าน ก็วิธีเปิดก็ วิธีที่1เสร็จไปแล้วส่วนวิธีที่2เนี่ยให้จับหน้าจอรูดลงมาอย่างนี้ เห็นไหมเขาจะมี ตัวนี้ ให้เราจิ้มตัวนี้แช่ไว้ เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าที่เราตั้งเมื่อกี้นี่เหมือนกันนะการเข้าได้2วิธีคือเข้าแบบ ตั้งค่าแล้วก็เข้าแบบเราลูดหน้าจอลงมา ก็จะมาเจอ หน้าเดิมนะ ส่วนเวลาเชื่อม Wi-Fi ก็สามารถเอาโทรศัพท์เราเชื่อม Wi-Fi ได้ ค้นหาชื่อนี้ Android AP 8839 นี่ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปได้เลย นะ โอเค เรียบร้อย ส่วนในกรณีที่เราใส่ซิมเน็ตเข้าไปในจอ Android แล้วเนี่ย แล้วสัญญาณ 4G อย่างเงี้ยมันไม่ขึ้น นะ เห็นไหม เนี่ยสัญญาณ 4G ตรงเนี้ย มันไม่ยอมขึ้น นะกรณีที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ให้เราดับเครื่องยนต์ก่อน แล้วก็สักพักหนึ่งแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ถ้ากรณีที่ยังไม่ขึ้นเนี่ย ให้เราจับหน้าจอนี้ลูดลงมา พอลูดลงมาปุ๊บให้เรากด ถ้ามันขึ้น reset ก็ให้ reset ถ้าอย่างเงี้ยให้เราเข้าตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ย แตะเข้าไปเนี่ย มันจะถามว่าตกลงไหม คือการ reboot เครื่องนั่นเอง พอ reboot กลับมาสัญญาณก็จะ 4G ก็จะขึ้นมาแล้ว เป็นการ reboot ปิดเปิดเครื่องใหม่ นะให้มันค้นหาสัญญาณใหม่ก็จะใช้ได้แล้ว นะโอเค เรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเค ขอบคุณมากครับ